สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวค่ะ ก็มาคุยกับน้องไข่ตุ๋นต่อนะคะ เมื่อกี้นี่ไปกินอาหารค่ะ กินอาหารเสร็จแล้วก็มานอน เมื่อกี้นี่ก็ผู้บ่าวก็เดินผ่านมานะ ผู้บ่าวตัวใหญ่ตัวขาวๆ เมื่อกี้ผู้บ่าวเพื่อน เพื่อนก็เลยมองดูว่าไปไหนแล้ว ไม่รู้แอบซ่อนที่ไหนแล้วนะ เพราะว่าจะมาแอบกินอาหารตลอด เพราะว่าสามสาวก็จะเอาอาหารเม็ดเนาะไว้ข้างนอก ตัวผู้ตัวนี้ก็จะมาแอบมากินตลอดนะคะ อันนี้ไม่รู้เป็นแมวใครนะคะ แมวของสามสาวนี่เป็นน้องไข่ตุ๋นนะคะ น่ารักตัวอ้วนๆนะคะ น่ารักน่ารัก ขอบคุณมากค่ะ นอนแบบสบายอารมณ์เลยน้องไข่ตุ๋นขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวค่ะ มาเล่นกับน้องไข่ตุ๋นนะคะ อากาศเย็นสบายนะคะ เย็นสบายสบาย ทักทายกันมาเล่นด้วยกันนะคะ มาเล่นกับน้องไข่ตุ๋นค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกันค่ะ ดูน้องไข่ตุ๋นนะคะ เป็นไงเนาะที่อื่น อากาศทางนี้เย็นสบายเนาะ เย็นสบายเพราะว่าฝนตกนิดหน่อยนะคะ ไม่ใช่ว่าฝนตกเยอะนะคะ ฝนตกนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ทำให้อากาศเย็นสบายขึ้นนะคะ ขอบคุณนะคะ สิบสี่ล้านดวงใจที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ กินอิ่มแล้วก็จะนอน จะจะให้ดูพุงน้องไข่ตุ๋นด้วยนี่นะเดี๋ยวจับที่แล้วก็เดี๋ยวก็เดินไปที่อื่นนะน้องไข่ตุ๋นนี่ก็เลยให้แบบดูแบบนี้เลยนะคะโอ้สบายเลย เพื่อนๆเป็นไงเนาะวันอาทิตย์ไปเที่ยวที่ไหนกันคะ ปิดสามวันเนาะปิดสามวัน ปิดสามวันไปเที่ยวที่ไหนกันไหมนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพารวยนะคะ คุณพารวย ขอบคุณมากค่ะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ อ้าว ไม่ได้ไลฟ์บ่พารวยนี่ ขอบคุณมากนะคะ ที่มาให้กำลังใจค่ะ สามสาวก็อยากจะไลฟ์สดบ่อยๆเหมือนกับพารวยนะคะ ก็เลย ถือโอกาสนะคะ ถือโอกาสไลฟ์ดูนะคะ ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะคะ ที่ยังไม่ลืมกัน ขอบคุณทุกคนค่ะ ที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณคุณพารวยนะคะ ที่กดหัวใจรัวๆมาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณป้าแจ๋ว ขอบคุณคุณพารวยนะคะ ที่มาให้กำลังใจค่ะ เป็นไงเนาะ สบายดีทุกคนเนาะ วันหยุดพักผ่อนเนาะ บางคนก็ไปเที่ยวนะคะ ปิดสามวันเนาะ สามสาวก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็อยู่บ้าน ไปวัดนะคะ เหมือนกับพารวยนะคะ ไปทำบุญ พารวยพักบ่ตอนนี้ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มากำลังใจกับสามสาวค่ะ ขอบคุณ ยี่สิบหก ล้านดวงใจเนาะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ ช่วงเวลาของสามสาวก็จะมาไลฟ์สดก็เวลาประมาณนี้นะคะ ประมาณทุ่มถึงสองทุ่มกว่าๆนะคะ ก็มาเล่นกับน้องไข่ตุ๋นได้นะคะ วันนี้น้องไข่ตุ๋นก็นอนสบายอารมณ์เลย เพราะว่าอะไรเปิดพัดลมมันก็จะอากาศเย็นมาตรงนี้เพื่อก็เลยนอนตรงนี้แบบสบายเลยอ่ะ ตุน ตุน ไข่ตุ๋น ตุนครับ ตุน ไข่ตุ๋น โอ้อุตส่าห์สิโซว่าไข่ตุ๋นรู้จักชื่อตนเอง ไข่ตุ๋น ตุน ตุนครับ ตุน เอาอุตส่าห์ว่าสิโซว่าไข่ตุ๋นรู้จักชื่อตนเอง ไม่ไม่ขานรับเลยนะไข่ตุ๋นนะ ขานรับให้น้อย โอ้ย ไข่ตุ๋น ตุน ตุน อ้ายไม่เต้นตัวได้บัดนี้ โอ้อุตส่าห์ว่าสิโซ่เบาเบาเรียกชื่อแล้วจำชื่อตัวเองได้นะคะ เล่นตัวไปเลยทีนี้ ไม่พูดเลย ตุน ไข่ตุนครับ ตุน ไข่ตุน <laughs> เอียงหน้าฟังอยู่นั่นน่ะ <laughs> ขอบคุณบารวยนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวค่ะ ตุน อย่าเอียงหูฟังคักคักหลายหันหน้ามาคุยกับเพื่อนหน่อย เร็วๆเลย เร็วๆเลยนะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจกันค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจค่ะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ ต่างคนต่างก็ทำไลฟ์สดเรื่องต่างๆมาพูดคุยกันเนาะ สามสาวก็จะมีแมวนะคะนี่ กลางคืนนี้จะเป็นแมวน้องไข่ตุ๋นนะคะ ถ้าเป็นตอนเย็นนี้ก็จะพาไปเที่ยว บ้านสวนนะคะ ชมบ้านสวนเนาะ ธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติบ้านนานะคะ หันหลังให้เลยบ่ลูก เอ็ดเฉยแท้ คือมาทำเฉยแท้ลูก หืม เพื่อนก็ไม่เห็นหน้าแล้ววันนี้นะ หันหลังให้เลย ตุนครับ ท่านตุนครับ ไข่ตุน ตุน อดได้เนาะ ปกติเรียกแล้วหันหน้ามาเลย กินอิ่มแล้วเราก็งงเงไม่หันหน้ามาเลย เอาที่หันเอาคักเลยบัดนี้ บัดนี้เห็นทรงนี้ <laughs> ดูหุ่น ดูหุ่นเจ้าหล่อนนะคะ อุดมสมบูรณ์ค่ะ ชอบกิน ชอบกิน ขอบคุณทุกๆคนนะคะ น้องไข่ตุน อุตส่าห์ว่าน้องไข่ตุนรู้จักชื่อตัวเองไม่รู้จักแล้ว น้องไข่ตุนนี่ ตุน ตุนครับ ไม่รู้จักชื่อตัวเองว่าตุนนี่ อืม ไม่รู้จักชื่อตัวเองว่าตุน ใกล้ๆนะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ น่ารักไหมคะ น่ารักไหมคะ ไข่ตุ๋นน่ารักไหมคะ <laughs> เต็มจอเลย นี่เต็มจอเลย กินชอบกินไหมคะ หุ่นของไข่ตุ๋นเนี่ย โอ้โห ใครเห็นแล้วก็ น่าจะตกใจเลยแหละ น่าจะหนักประมาณสักห้ากิโลนะคะ ห้ากิโล กินตลอดเลย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจค่ะ <coughs> เพื่อนไปไหนเนาะ ทักทายให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ไข่ตุ๋นก็ทำเฉยนะคะ บอกว่าตุนตุนตุนปกติเรียกชื่อจะหันหน้ามาทักทายด้วยนะคะจะเงียบอันนี้เงียบกิ๊บ ตุน อ่าอ่าโอ้ยเนาะตุน ตุน อ่า ผ่านผ่านผ่านทักทายหน่อยสิ เพื่อนจะรู้ว่าเราพูดได้เรารู้จักชื่อตนเองนะ ดีมากดีมากไข่ตุ๋นดีมาก อืม เตรียมจะหนีได้แบบนี้เตรียมจะหนีไปหาที่อื่นแล้วนี่ เตรียมตัวละเตรียมตัวละ ถ้ากลัวเรียกชื่อบ่อยๆก็แบบนี้เขาจะลุกหนีไปที่อื่นนะคะ ให้ไปนอนวันนี้ฮะ น่านอนต่อเลยอ่าชมต่อเลยนะคะเล่นกับน้องไข่ตุ๋นจ้าคุยกับน้องไข่ตุ๋นนะคะ คุยกันก่อนบอกเขาบอกนี้ตุนก็คุยกับเพื่อนก่อนลูก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อไข่ตุ๋นค่ะ พี่ พี่พารวยไปไหนแล้วพี่พารวยไปแล้วบ่เนี่ย ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจค่ะ อืม ไหนดูสิ มีคนอุดตุ๊ดอุดตุ๊ดอยู่นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ สักขอมาทีนะ ขอบคุณนะคะห้าล้านดวงใจเนาะ ที่ยังเป็นเพื่อนนะคะเก้าล้านดวงใจที่ยังเป็นเพื่อนให้กับสามสาวนะคะขอบคุณมากค่ะ มาเล่นมาทักทายกันนะคะและให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะขอบคุณนะคะ ป้าแจ๋วสตอรี่พารวยนะคะที่มาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ เย็นวันอาทิตย์เนาะวันพักผ่อนนะคะพักผ่อนอยู่กับบ้าน ก็มาดูมาคุยกับน้องไข่ตุ๋นนะคะ อ่านอนสบายแล้วน้องไข่ตุ๋นนะ เออ นอนหลับเอ็ดเป็ดอยู่นะครับ ภาษาไทยเสนอคำว่าเอ็ดเป็ด <laughs> อุดมสมบูรณ์นะคะอุดมสมบูรณ์ มีความสุข นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณป้าแจ๋วพารวยแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มาให้กำลังใจกับสามสาวค่ะ สามสาวขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ อย่าลืมติดตามให้กำลังใจกันนะคะตอนเย็นนะคะประมาณ หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มกว่าๆนี่ก็ จะมานะคะมาเล่นกับน้องไข่ตุ๋นเนาะคะถ้าเป็นตอนเย็นก็จะไปชม ธรรมชาติบ้านสวนของสามสาวนะคะ <coughs> ถ้าตอนเที่ยงก็ดูพืช พืชผักสวนครัวเนาะ แล้วแต่โอกาสนะคะว่าจะ ถูกช่วงไหนมีอะไรที่น่าสนใจสามสาวก็จะ ถ่ายทอดอ่าไลฟ์สดแล้วก็อาจจะมีมีคลิปนะวิดีโอเนาะเขาเรียกว่าวิดีโอนะ ให้ความสนุกนะคะ สามสาวก็ถือโอกาส ไปก่อนนะคะลาไปก่อนวันนี้สวัสดีค่ะขอบคุณทุกคนนะคะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ